ขณะที่ท่านผู้ชม ถามตรงนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไหนในโลกที่มีการใช้มอเตอร์ไซค์มากที่สุดในโลก เอ๊ะผมเคยมีโอกาสไปญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนี่เป็นเจ้าแห่งการผลิตมอเตอร์ไซค์ถูกไหม
ใช่
ผมไม่เห็นมอเตอร์ไซค์สักคันเลยนะ
ใช้รถไฟเยอะ รถไฟแล้วก็เดินถึง
ญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ตูนเคยไปแน่ๆใช่ไหม
เคยไปค่ะก็รู้สึกว่าเครือข่ายรถไฟเขาครอบคลุมอะค่ะ
คือแทบไม่เห็นมอเตอร์ไซค์นะเท่าที่จำได้นะเอ๊ะหรือผมเลอะเลือน
แล้ว ไม่ค่อย รถไฟเป็นหลัก แล้วก็ฟุตบาทก็ดี
อ่า
คนก็เดินเยอะค่ะ
ท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไหนท่านผู้ชมจะตอบเวียดนามใช่ไหมเราเคยเห็นข่าวบ่อย ไม่ใช่ ประเทศที่มีสถิติสัดส่วนการใช้จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์มากอันดับหนึ่งของโลกคือ ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าคิดตามจำนวนครัวเรือนที่มีมอเตอร์ไซค์มากที่สุดในโลก
ครัวเรือน
เวียดนามตามมาติดๆ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือผลสำรวจจาก worldatlas ค่ะ รายงานอันดับของประเทศที่มีการใช้มอเตอร์ไซค์มากที่สุดในโลก ผลจากข้อมูลของ Pew Research Center ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย
อันดับสองกลับเป็นเวียดนาม
ใช่
นี่เราคงไม่คิดใช่ไหม เราอันดับหนึ่งนะเนี่ยแปดสิบเจ็ดไม่น่า อยู่บนถนนเนี่ยมอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดเลยแต่ก็ไม่คาดคิดถึงขนาดเวียดนามนะแซงเวียดนามได้เนี่ยท่านผู้ชมอันดับสามก็อยู่ในภูมิภาคนี้นี่แหละ
อินโดนีเซีย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้กัน
มาเลแปดสิบสาม
อันดับสี่ค่ะ ส่วนจีนอันดับที่ห้า
จีนเนี่ยหกสิบ ท่านผู้ชมฮะส่วนใหญ่ก็อยู่ในภูมิภาคเอเชียมีบราซิลอันดับสิบ จะเห็นตัวเลขแบบนี้